สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาติวเศรษฐศาสตร์เป็น อี พี ที่สามนะคะ เศรษฐศาสตร์ ที่เราจะติววันนี้นะคะ เป็นเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่อง สี่เรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่อง การผลิต การบริโภค การแลกเปลี่ยนและการกระจายนะคะ ในการเรื่องของการกระจายนั้นครูจะไม่อธิบายละ เนื่องจากว่าการกระจายเป็นเรื่องของกระจายสินค้าและบริการ และก็กระจายรายได้ ซึ่งมันจะรวมอยู่ในคำอธิบายของการผลิตการบริโภคการแลกเปลี่ยนแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มที่เรื่องของการผลิตก่อน การผลิตก็คือการนำทรัพยากรมาก่อให้เกิดสินค้าและบริการ หรือการนำปัจจัยการผลิตมาก่อให้เกิดสินค้าและบริการนะคะ ทีนี้ การผลิตนั้นเป็นการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะ การเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะทำได้ทั้งหมด ห้า วิธีนะคะ วิธีแรกคือการเปลี่ยนแปลงรูปค่ะ ตัวอย่างเช่นการทำ นำแป้งมาทำเป็นขนมนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปนะคะ การนำผ้ามาตัดเสื้อผ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปค่ะ อันที่สองเป็นการเลื่อนเวลาใช้สอยค่ะ การเลื่อนเวลาใช้สอยนั้น การทำบางอย่างเนี่ย ตอนนี้มันจะยังไม่เกิดประโยชน์นะคะ แต่พอเลื่อนเวลาใช้สอยไปมันจะเกิดประโยชน์ตัวอย่างเช่น การทำเหล้า วันนี้มันอาจจะยังหมักเป็นเหล้า ยังกินเป็นเหล้าไม่ได้ แต่อีก สิบห้า วันมันจะกินเป็นเหล้าได้ อย่างนี้เราเรียกการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นการเลื่อนเวลาใช้สอยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่นะคะ การเปลี่ยนสถานที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะคะ อย่างเช่นเราขนของจากตรงนี้ไปตรงนี้ เราขนลำไยจากสวนไปตลาด เป็นการเปลี่ยนสถานที่ก็เป็นการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนและโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ การ เปลี่ยนและโอนกรรมสิทธิ์อย่างเช่นเราไปซื้อรถยนต์ เราได้รับการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ เราพอใจ ร้านก็พอใจนะคะ ที่ได้ขายนะคะ เราก็พอใจที่ได้เป็นเจ้าของ นี่เป็นการเปลี่ยนและโอนกรรมสิทธิ์ก็เป็นการผลิตประเภทหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นการ ผลิตประเภทที่ห้านะคะ ก็คือการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยการบริการค่ะ ก็เป็นการผลิตเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น การซ่อมทีวี ซ่อมตู้เย็น การเป็นมัคคุเทศก์นะคะ การบริการต่างๆนี่ถือว่าเป็นการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะ ทีนี้คำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่า ถ้านายมีไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจากตลาดมาผัดขายเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า การผลิตดังกล่าวเป็นการสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้านใด ให้บริการเลื่อนเวลา เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนแปลงรูป คำตอบข้อนี้คือการเปลี่ยนแปลงรูปค่ะ จากก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้า นะคะ ต่อไปค่ะเป็นวิวัฒนาการของกิจกรรมทางเศรษฐกิจค่ะ มันจะเริ่มจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจขั้นแรกซะก่อนก็เรียกขั้นปฐมภูมิ อันนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติโดยตรงนะคะ อย่างเช่นการเก็บของป่าล่าสัตว์ การเพาะปลูก การประมง การทำเหมืองแร่นะคะ อันนี้เป็น กิจกรรมทางเศรษฐกิจขั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปขั้นที่สองค่ะ เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจขั้นทุติยภูมินะคะอ่าเป็นการแปรรูปค่ะนักเรียนดูนะคะอ่าอย่างเช่นเอาเอา ฝ้ายมาปั่นเป็นเส้นด้าย เสร็จแล้วเอาเส้นด้ายไปทอเป็นผ้า อย่างนี้เป็นการแปรรูปนะ หรือการสีข้าว แต่ในภาพเป็นการตำข้าวนะคะ ก็เป็นการแปรรูปเหมือนกันนะคะ นี่คือ กิจกรรมทางเศรษฐกิจขั้นทุติยภูมิขั้นสองนะคะ ส่วนขั้นสามค่ะเป็น กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายการบริการนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจขั้นที่สามค่ะนะคะ ที่นี้คำถามค่ะ คำถามที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ถามว่าข้อใดแสดงวิวัฒนาการในการผลิต ข้อหนึ่งนายแดงปลูกพริกบนที่ดินอุดมสมบูรณ์เชิงเขา สองนายดำหันมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งแทนการปลูกข้าว สามนายขาวเก็บสับปะรดในไร่มาทำสับปะรดกวนจำหน่าย สี่นายเขียวยึดอาชีพประมงเหนือเขื่อนหลังจากถูกเวนคืนที่ดิน วิวัฒนาการเรียนรู้ถ้าแดงปลูกพริก มันก็ต้องเป็นปฐมภูมิอยู่ใช่ไหมอ่าสองดำหันมาปลูกหน่อไม้แทนหน่อไม้ฝรั่งแทนปลูกข้าว มันก็เป็นปฐมภูมิอยู่นะคะ นายขาวเก็บสับปะรดในไร่แสดงว่าเขาปลูกแล้วนำมากวนแล้วจำหน่ายกวนเป็นขั้นสองและจำหน่ายเป็นขั้นสามค่ะ ข้อสี่นายเขียวยึดอาชีพประมงเหนือเขื่อนหลังจากถูกเวนคืนที่ดิน แสดงว่ายังเป็นขั้นประมงก็คือขั้นที่หนึ่งค่ะ ขั้นปฐมภูมิอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อสามค่ะ มีทั้งขั้นหนึ่งขั้นสองและขั้นสามในข้อเดียวกันนะคะอ้าวทีนี้ข้อใดไม่ถือว่าเป็นการผลิตค่ะ ข้อหนึ่งการขายของร้านชำข้างบ้านนะคะ ข้อสองการวาดลายดอกไม้บนจานกระเบื้อง สามการเข้าอบรมวิธีใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ สี่การส่งน้ำอัดลมไปจำหน่ายในต่างจังหวัด อ่ะที่เนี่ยดูนะคะ ขายของชำก็ขายของเป็นก็เป็นบริการใช่ไหมคะ วาด วาดลายดอกไม้ก็เป็นบริการนะคะ ข้อสามเข้าอบรม อันนี้เราเป็นผู้รับบริการ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราเป็นผู้บริโภคข้อที่สามนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ไม่ใช่เป็นการผลิตก็คือข้อที่สามเพราะเป็นการบริโภคค่ะ ข้อสี่นี่ส่งน้ำอัดลมไปจำหน่าย นี่ก็เป็นการเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยการเปลี่ยนสถานที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อสามนะคะ ต่อไปการบริโภคค่ะ การบริโภคคือการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการทั้งกินทั้งใช้เลยนะคะ ทีนี้สินค้าที่เราบริโภคเนี่ยนะคะมันจะ ชนิดของสินค้ามันจะมีอยู่สองอย่างคือสินค้าผู้ผลิตกับสินค้าผู้บริโภคนะคะ สินค้าชนิดแรกก่อนคือสินค้าผู้ผลิตมันจะเป็นสินค้าที่เราจะต้องนำไปผลิตสิ่งอื่นก่อนถึงจะนำไปใช้ได้ตัวอย่างเช่นจักรเย็บผ้า นะต้องนำไปตัดเสื้อผ้าก่อนมันถึงจะใส่เสื้อผ้าได้นะคะหรือเครื่องจักรมันต้องไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะแล้วเราถึงจะไปใช้ผลผลิตของมันได้สองสินค้าผู้บริโภคค่ะ อ่าเป็นสินค้าที่เรากินเราใช้ได้เลยนะคะแต่มันก็แยกเป็นสองอย่างคือสินค้าคงทนกับไม่คงทนค่ะสินค้าคงทนอย่างเช่นทีวีตู้เย็นเสื้อผ้าสินค้าไม่คงทนอย่างเช่นมันจะต้องมีอายุการใช้งานไม่เกินปีนะคะอย่างเช่นอาหารเครื่องดื่มอันนี้เป็นสินค้าไม่คงทนค่ะ ทีนี้ต่อไปนั่นดูปัจจัยกำหนดการบริโภคมีอะไรบ้างหนึ่งคือราคาสินค้าค่ะราคาสินค้าสูง นะคะเราจะต้องการบริโภคน้อยราคาสินค้าต่ำเราจะต้องการบริโภคมากนะคะอันที่สองค่ะคือรายได้รายได้เยอะเราก็กินเยอะรายได้น้อยเราก็กินน้อยตามอัตภาพนะคะสามรสนิยมการบริโภคค่ะดาราบริโภคอะไรเราก็บริโภคตามนะคะอันที่สี่คือกลวิธีการขายถ้ามีคนขายสินค้าบอกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเราจะซื้อ นะคะถ้ามีคนขายบอกอันเดียวนะเราอาจจะไม่อยากซื้อแต่ที่จริงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอาจจะถูกบวกราคาไว้แล้วก็ได้นะแต่ถือเป็นกลวิธีการขายทำให้เราอยากซื้อค่ะอ่าทีนี้หน่วยงานที่คุ้มครองผู้บริโภคนะคะมีอะไรบ้างหน่วยงานแรกคือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหน่วยงานนี้จะทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ความรู้เรื่องสิทธิผู้บริโภคนะคะแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคค่ะ หน่วยงานที่สองนะคะคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานี้จะควบคุมมาตรฐานผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างเช่นพวกยาพวกเครื่องสำอางก็คือจะให้อย.นะคะสินค้าไหนมีอย.เราก็จะสบายใจนะคะว่ามันจะเป็นสินค้าที่เรา กินใช้แล้วปลอดภัยนะคะที่นี้ต่อไปค่ะ กรมการค้าภายในค่ะกรมการค้าภายในจะควบคุมการติดป้ายราคาสินค้านะคะต่อไปค่ะกรมทะเบียนการค้านะคะกรมทะเบียนการค้าจะควบคุมการชั่งตวงวัดแล้วก็อนุญาตให้เปิดบริการสถานบริการพวกน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะอันนี้คือหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคข้อสอบก็ออกบ่อยนะคะข้อนี้ถามว่านางสมศรีเนี่ย ไปซื้อน้ำตาลทรายห้าถุงนะคะถุงละหนึ่งกิโล ปรากฏว่า น้ำหนักน้ำตาลทรายมีสองถุงที่มีแค่ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นนางสมศรีอยากจะใช้สิทธิ์ของตัวเองร้องเรียนเนี่ยเขาจะไปร้องเรียนที่หน่วยงานไหนนะคะหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สอง สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สาม สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สี่ กรมการค้าภายในค่ะ นะคะอันนี้แสดงว่ามันจะต้องตอบข้อหนึ่งใช่ไหมคะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ต่อไปค่ะ สิทธิ์ของผู้บริโภคล่ะคะมีอยู่ห้าประการค่ะประการแรกคือสิทธิ์ได้รับข่าวสารคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องนะคะนั่นคือถ้าจะโฆษณาสินค้าประเภทไหนคำโฆษณากับความจริงต้องตรงกันอย่างเช่นถ้าลิปสติกชนิดนี้แล้วมันจะมีคุณสมบัติมีคุณภาพเป็นอย่างไรบ้าง นะคะโฆษณากับของจริงต้องเหมือนกันค่ะนะคะข้อที่สองสิทธิ์จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้านะคะสามคือสิทธิ์ที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าอย่างเช่นเราใช้เครื่องสำอางนะคะถ้าแพ้เราสามารถขอชดเชยค่าเสียหายได้นะคะข้อสี่สิทธิ์ได้รับ ความเป็นธรรมในการทำสัญญานะคะเวลาทำสัญญาอะไรจะต้องได้รับความเป็นธรรมแต่ถ้าสัญญาที่ไม่เป็นธรรมมันก็จะเป็นโมฆะอยู่แล้วนะคะห้าคือสิทธิ์ได้รับพิจารณาชดเชยค่าเสียหายอย่างเช่นเราแพ้เครื่องสำอางเราเรียกร้องจากบริษัทผู้ผลิตได้ค่ะทีนี้คำถามค่ะคำถามเกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภคนะคะเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่สิทธิผู้บริโภค นะคะข้อหนึ่งสิทธิ์ได้รับการโฆษณาและแสดงฉลากตามความเป็นจริง สองสิทธิ์ได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายสามสิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าที่มีความปลอดภัยโดยได้โดยเสรีสี่สิทธิ์ในการเลือกซื้อสินค้าบริการตามความสมัครใจและเป็นธรรมเมื่อกี้ครูบอกว่ามันมีห้าอย่างที่ไม่ใช่คือข้อสิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าที่มีความปลอดภัยนะคะข้อที่สามใช่ไหมคะข้อที่สามนี้ไม่ใช่นะคะข้อที่สามไม่ใช่ค่ะต่อไปค่ะ อ่าเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนค่ะการแลกเปลี่ยนคืออะไรการแลกเปลี่ยนก็คือการที่บุคคลหนึ่งเอาสินค้าและบริการของตนไปแลกกับสินค้าและบริการของผู้อื่นนะคะการแลกเปลี่ยนนั้นจะมีวิวัฒนาการดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งคือแลกของต่อของนะคะสมัยก่อนเป็นการแลกของต่อของเขาเรียก barter system เรามีหนังสัตว์เราจะต้องเอาไปแลกกับผลไม้นะคะโดยเรากำหนดไว้เลยว่าหนังสัตว์เราจะแลกผลไม้ได้เท่าไหร่นะคะ ทีนี้ต่อมาปรากฏว่า มันมีปัญหาว่าถ้าเรามีหนังสัตว์เรากลับไม่อยากได้ผลไม้แต่อยากได้ข้าวเราต้องไปหาคนที่อยากได้หนังสัตว์และมีข้าวซึ่งมันหายากนะคะก็เลยต้องมี การแลกเปลี่ยนแบบที่สองเกิดขึ้นคือใช้เงินตราเป็นสื่อกลางเราก็หนังสัตว์ไปแลกเงินก่อนคนมีผลไม้ก็เอาไปแลก เงินก่อนเสร็จแล้วก็เอาเงินที่ได้ไปแลกสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ การแลกเปลี่ยนประเภทที่สามคือแลกโดยใช้ตราสารอื่นอย่างเช่นใช้เช็คค่ะเราไปซื้อของเราไม่ได้จ่ายเงินแต่เขียนเช็คให้เขานะคะเขาก็จะเอาเช็คไปขึ้นเงิน นะคะนี่เป็นการแลกโดยใช้ตราสารอื่นค่ะต่อไปแลกโดยใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะอย่างเช่นซื้อของแล้วจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตบัตรเดบิตอย่างนี้นะคะหรือ เราซื้อของแล้วโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารนี่คือการใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อ้าวทีนี้สถาบันที่เกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนนะคะสถาบันแรกคือตลาดค่ะตลาดค่ะตลาดจะ หมายถึงสถานที่ซึ่งเรานำสินค้าและบริการไปแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมคะทีนี้ตลาดเนี่ยอาจแบ่งได้หลายแบบถ้าแบ่งตามชนิดผลผลิตเนี่ยตลาดจะแบ่งเป็นสามประเภทค่ะคือหนึ่งตลาดปัจจัยการผลิตคือตลาดที่ดินตลาดแรงงานตลาดทุนนะคะสองคือตลาดสินค้าและบริการ นะคะหรือตลาดสินค้าเฉยๆก็ได้ก็คือพวกของที่ตั้งขายตามที่ต่างๆนะสามตลาดการเงินค่ะก็คือการกู้ยืมเงินนะคะตลาดการเงินจะมีสองอย่างคือตลาดเงินและตลาดทุนนะคะตลาดเงินคือให้กู้ยืมเงินไม่เกินหนึ่งปีแต่ตลาดทุนนี้ให้กู้ยืมเงินเกินกว่าหนึ่งปีนะคะ อ้าวต่อไปตลาดถ้าแบ่งตามการแข่งขันบ้างแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์แยกย่อยเป็นสามอย่างคือตลาดผูกขาดตลาดมีผู้ขายน้อยรายและตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดค่ะทีนี้เรามาดูที่ตลาดนะคะตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เขาบอกว่ามันเป็นตลาดในอุดมคติไม่มีจริงค่ะแต่สินค้าที่ใกล้เคียงที่สุดกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์คือสินค้าเกษตรอย่างเช่นข้าวสารค่ะแต่มันไม่ใช่ตลาดแข่งขันสมบูรณ์เพราะอะไรมันแค่ใกล้เคียงเท่านั้นนะคะอย่างเช่นเราไปซื้อข้าวสารมันก็จะมีข้าวสารประเภทหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะข้าวสารพันโน้นพันนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ถ้าตลาดแข่งขันสมบูรณ์ข้าวสารต้องข้าวสารเหมือนกันหมดคนจะซื้อเพราะราคาถูกที่สุดเท่านั้นแต่กรณีตรงนี้เนี่ยเราอาจจะซื้อเพราะ ข้าวชนิดนี้มันดีต่อสุขภาพ นะคะข้าวสีม่วงมันดีต่อสุขภาพข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะอ่าทีนี้ตลาด แข่งขันไม่สมบูรณ์ค่ะตลาดชนิดที่หนึ่งคือตลาดผูกขาดตัวอย่างเช่น สลากกินแบ่งรัฐบาลมีเจ้าเดียวนะการรถไฟแห่งประเทศไทยมีแต่ของการรถไฟนะคะเพราะฉะนั้นเป็นตลาดผูกขาดเขาจะขึ้นราคาเท่าใดเราก็ต้องใช้บริการเขาค่ะ ตลาด แข่งขันไม่สมบูรณ์ประการที่สองคือตลาดมีผู้ขายน้อยรายค่ะนะคะจะมีผู้ขายไม่กี่รายนะคะแต่ผู้ขายสามารถรวมหัวกันขึ้นราคาได้นะคะอย่างเช่นน้ำอัดลมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ นะคะ หรือตลาดโทรศัพท์นะคะพวกนี้ถือเป็นตลาดมีผู้ขายน้อยรายค่ะนะคะต่อไปตลาดแบบสามคือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดอันนี้จะเป็นตลาดที่ เป็น สินค้าและบริการเป็นประเภทที่มี จำนวนเยอะนะคะมีจำนวนเยอะมีผู้ผลิตเยอะแต่จะมีการ แพ็คนะคะจะมีการบรรจุภัณฑ์แต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอย่างเช่นสบู่ นะคะยาสีฟันนะคะสบู่มันก็อาจจะสบู่เหมือนกันแหละแต่กลิ่นหอมไม่เหมือนกันนะแพ็คไม่เหมือนกันอย่างเนี้ยนะคะ โฆษณาไม่เหมือนกันนะคะอันไหนโฆษณาดีเราอาจจะจะไปทดลองใช้อันนั้นนะเพราะฉะนั้นนี่คือตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดตอนนี้เรามาดูความต่างค่ะความต่างของตลาดทั้งสี่แบบนะคะ ดูอันแรกก่อนคือดูตลาดแข่งขันสมบูรณ์ดูจำนวนผู้ขายค่ะตลาดแข่งขันสมบูรณ์จะมีเยอะตลาดผูกขาดมีกี่รายคะมีรายเดียวค่ะ นะคะอย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะตลาดมีผู้ขายน้อยรายอันนี้ก็มีไม่หลายรายมีไม่ถึงสิบรายอย่างเนี้ยนะคะอย่างเช่นพวกรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะตลาดแข่งขัน กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดอันนี้มีเยอะค่ะ นะคะแต่เขาก็สามารถรวมหัวกันขึ้นราคาได้เหมือนกันนะคะกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยเพราะมีการโฆษณาดีต่อไปสินค้าที่ขายตลาดแข่งขันสมบูรณ์จะเหมือนกันทดแทนกันได้อย่างสมบูรณ์เจ้าไหนก็ได้เราจะซื้อข้าวสารเจ้าไหนก็ได้ นะคะแต่ต้องเป็นเจ้าที่ราคาถูกที่สุดนะคะที่ตลาดผูกขาดค่ะไม่มีสินค้าใดมาทดแทนได้เช่นรถไฟ นะคะไม่มีรถไฟสาขาอื่นละมีสาขาเดียวนี่แหละนะคะมีเจ้าเดียวนี่แหละต่อไปมีผู้ขายน้อยรายนะคะสินค้าต่างกันเล็กน้อยแต่ทดแทนกันได้เราอาจจะเลือกรถโตโยต้าก็ได้อีซูซุก็ได้ฮอนด้าก็ได้นะคะถ้าเราเห็นว่าอันไหนบริการดีหน่อยเราก็เอารถยี่ห้อนั้นนี่คือตลาดมีผู้ขายน้อยรายค่ะต่อไปตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเขาบอกว่าสินค้าต่างกันแต่ทดแทนกันได้แต่อาจต่างกันในเรื่องสีกลิ่นรสนะคะ บางทีบรรจุภัณฑ์อาจจะต่างกันก็ได้ค่ะ ต่อไปค่ะคือ การขึ้นอยู่ต่อกันของผู้ขายในตลาดตลาดแข่งขันสมบูรณ์ไม่เกี่ยวกันนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะคะก็คือเราจะขายของเราไปเรื่อยๆถ้าของเราราคาถูกก็จะมีคนมาซื้อนะคะตลาดผูกขาดก็ไม่มีเหมือนกันเพราะฉันจะขึ้นราคาเท่าใดก็ได้นะคะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคู่แข่งคนอื่นนะคะตลาดมีผู้ขายน้อยรายอันนี้จะเกี่ยวกันคือจะต้องมาซูเอียกันนะคะต่อไปตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็ถือว่า ไม่มี การขึ้นอยู่ต่อกันในตลาดนะคะเพราะว่าถึงแม้จะกำหนดราคาอะไรได้นะคะแต่เขาก็จะแข่งขันกันอย่างเต็มที่ในเรื่องของคุณภาพนะคะต่อไปความยากง่ายในการเข้าสู่ตลาดตลาดแข่งขันสมบูรณ์นี่เข้าง่ายนะคะตลาดผูกขาดเข้ายากมากค่ะตลาดมีผู้ขายน้อยรายนั้นเข้าค่อนข้างยากนะคะแล้วตลาด กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดนั้นเข้าสู่ตลาดได้ง่ายค่ะทีนี้เรามาดูข้อสอบซิว่ามันเป็นยังไงนะคะทีนี้ก่อนจะดูข้อสอบเรามาดูแล้วตลาดมีเท่านี้หรือเปล่าไม่นะคะมีการแบ่ง ตามแบบอื่นได้อีกค่ะแต่อันนี้ไม่ค่อยออกข้อสอบครูให้เห็นเฉยๆนะคะว่ามีอะไรบ้างอาจจะแบ่งตามการบริการของผู้ขายเป็นตลาดขายส่งตลาดขายปลีกนะคะหรืออาจแบ่งตาม กลุ่มผู้ซื้อค่ะนะคะเป็นตลาดผู้บริโภคตลาดผู้ผลิตตลาดผู้ขายต่อตลาดรัฐบาลตลาดระหว่างประเทศนะคะอ้าวทีนี้ลองมาดูข้อสอบค่ะ กำหนดลักษณะต่างๆของตลาดสินค้าและบริการดังต่อไปนี้แล้วเขาถามว่าข้อใดเป็นลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ที่มีความเหมือนกับตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดอะไรนะคะข้อกอมีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมาก ทั้งแข่งขันสมบูรณ์กับกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะข้อขอผู้ผลิตไม่มีอำนาจของการกำหนดราคา นะคะมีไหมคะเนี่ยเออปรากฏว่าอันนี้กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดกำหนดราคากันได้สู้เอียกันได้ค่ะนะคะต่อไปข้อขอสินค้ามีลักษณะเหมือนกันทุกประการต้องเป็นเฉพาะตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะข้องอสินค้ามีความแตกต่างกันแต่ใช้ทดแทนกันได้ต่างกันแต่ทดแทนกันได้อันนั้นมันจะต้องเป็นอะไรคะ กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดสบู่ไม่ใช้สบู่ลักก็ไปใช้สบู่นกแก้วอย่างเนี้ยนะคะต่อไปมีอุปสรรคในการเข้าออกจากตลาดอันนี้ไม่มีค่ะข้อนี้นะคะ ข้อฉอชิงมีการเข้าหรือออกจากตลาดอย่างเสรีค่ะทั้งสองตลาดเหมือนกันเข้าออกได้อย่างเสรีนะคะชอช้างในระยะยาวหน่วยผลิตไม่มีกำไรเกินปกติอ่าทั้งสองตลาดเหมือนกันค่ะทีนี้คำตอบที่บอกว่าเหมือนกันก็จะมีข้อ กอไก่ นะคะข้อกอไก่นะคะ ข้อชอชิง และข้อชอช้างค่ะที่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบได้ข้อไหนคะกอไก่ชอชิงชอช้างข้อที่สามค่ะ อ่าทีนี้ต่อไปค่ะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะหรือพฤติกรรมของผู้ผลิตในตลาดแต่ละประเภทข้อหนึ่งผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์จะร่วมมือกันตั้งราคาสูงทำได้ไหมคะไม่ได้ค่ะต่อไปข้อสองผู้ผลิตในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดจะตั้งราคาสูงเท่าใดก็ได้ไหม นะคะเออมันเป็นมันมีคู่แข่งนะคะมันก็ตั้งราคาสูงเกินก็ไม่ได้ค่ะข้อสามผู้ผลิตในตลาดกึ่งแข่งขัน ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ พบการกีดขวางการเข้าออกตลาดจากคู่แข่งไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีคู่แข่ง คนไหนที่จะมา กีดขวางการเข้าออกตลาดนะคะ ข้อสี่ ผู้ผลิตในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ สามารถสร้างกำไรด้านระยะสั้นและระยะยาวไม่ค่ะ เพราะถ้ายิ่งเราลดราคาเรายิ่งขายได้ดี อาจจะไม่มีกำไรก็ได้ใช่ไหม ข้อห้า ผู้ผลิตในตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดจะแข่งขันกันสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าของตนนะคะ นั่นคือแพ็คไม่เหมือนกันแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสไม่เหมือนกัน อาจจะมีการโฆษณาดีกว่า คุณสมบัติของสินค้าอาจไม่ต่างกันก็ได้นะคะ นี่คือคำว่าตลาดที่ชอบออกข้อสอบบ่อยนะคะ เอาล่ะ อี พี ที่สาม เราจะสิ้นสุดกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกัน อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้คุณครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ